สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 14 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 13 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 6 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 25 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 8 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 12 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ 12 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 8 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 65 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 30 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 20 บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 24 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 40 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 60 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 40 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 70 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 56 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 50 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 30 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 60 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 30 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 50 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 110 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 30 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 30 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 16 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 100 บาท พริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 250 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 36 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 90 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 80 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 20 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 20 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 30 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 20 บาท ชะอมกำละ 18 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 50 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 10 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 12 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 28 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 22 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 55 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 15 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 20 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 5 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 28 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 20 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 25 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 17 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 120 บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 8 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 10 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 40 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 115 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 21 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 65 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 2.2 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 4.6 4.2 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 6.6 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 70 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 30 บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ 14 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12-15 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16-18 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60-65 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 20 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 400 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 650 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท จบการรายงานสรุปราคาผัก ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับ ย้อนหลังไป 1 ปีนะครับผม นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 67 นะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือน เมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็เกือบ200 บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ180 190 บาท นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ200 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ น่าจะสูงถึง 250 ถึง 300 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้ว พอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลด ลงไปนะครับ โดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ อยู่ที่ประมาณ 120-30 บาท นะครับต่อกิโลกรัม ไปเริ่มปรับขึ้นอีก ประมาณเดือน สิงหาคมนะครับ ก็ 150 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ220 ถึง 230 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลง นะครับ ไปสู่ สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ 80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สรุปก็คือนะครับ ราคาผักชีไทย อาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลง นะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง200กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัม นะครับนี่คือสถิติ เมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็ ลองบริหารจัดการดูนะครับว่า จะทำยังไงให้ มีผักชีไทยนะครับออก ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาวะ อากาศนะครับไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวันหนึ่ง3ฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้อง ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ บางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทำให้ ต้นทุนนั้นสูงขึ้น นะครับก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ